ทุกอย่างพร้อมคนพร้อม พร้อมไหมคะ มา ไปยางเลาะเมื่อกี้เห็นทางหนูครับหนูกำลังลงกินเขาให้หน้า ว่ามีลวดเฮ็ดบ่วง ก็ได้ไปสอกลวดได้สองอัน เดี๋ยวไปใส่บ่วงนะครับ กับกับซี่หลัง บ่วงบ่มีบ่วงบ่มีครับลวดบ่มี แม่นแถมมีลวดนี่เฮ็ดบ่วง ไปใส่ทางมันหลายอยู่ครับ มันกำลังลงกินเขาอยู่ให้หน้า จะน้อยก็สิลงให้หน้าเต็มเลย หนูพุก หนูนาหนูพุก ไปใส่บ่วงสองหลัง กับ ใส่กับสี่หลังครับอยู่น้ำให้หน้า ไปใส่บ่วงกันนะแป๊บนึงนะ มีอยู่สามหลังตัวนี้ <laughs> สอกลวดเก่าเลยสามอัน เก็บไว้ มาขนาด บรรยากาศมื้อนี้ครึ้มนะครับ ครึ้มๆเลยมื้อนี้ เริ่มลงให้หน้าละ หนูมันลงมาให้หน้าหากินเขาแล้วครับ พอดีผมมันยางเลาะนี่มาควัดเริ่มควัดละ เริ่มหาบังอยู่ละผมมายางเลาะเบิง เบิงทางหนูก็เห็นอีหลีครับนี่เด้ ควัด นี่ นี่ข้องหนูครับนี่ มันควัดนี่ทางมัน เดี๋ยวใส่บ่วงกัน บ่วงบ่มีหลาย บ่วงมีจำกัดครับมีสามอัน ต้องหาหมองเด็ดๆใส่ นี่ทางมัน อ่ะเดี๋ยวใส่บ่วงกัน สามหลังครับกับกับ อุปกรณ์บ่ครบ ต้องมาขนาด เอ้ามาคือมาน้ำนบบานี่ <laughs> มามา ใส่แล้วจังมา มาใส่หนูเบิ่ง มีบ่วงอยู่สามหลังสิมานบ่ ไปครับใส่เสร็จละ สามสี่หลังแล้วๆนี่แหละครับให้หน้าให้นี่แหละ กำลังลงมากินเข่าว จักหน่อยครับจักหน่อยตอนนี้มันบ่อึดเนื้อกินอยู่ ตอนนี้นี่มัน กินเข่าวน้ำให้หน้าครับมันบ่อึดเนื้อกิน พูดละอีกจักเดือน สองเดือนครับ สามารถมากองเขายิ่งได้เลยนี่ หนูหน้าหรือว่าหนูพุก สามสี่หลังเพื่อมันหมานครับ เพื่อมันหมานเพื่อได้ หนูอ้อม ปิ้ง นอนอยู่หน้า มาครับมานี่ เอาเทสรถไถแล้วก็ตั้ง ห้านนะครับ ตั้งห้านเรียบร้อยตั้งพื้นที่ สีเรียบร้อยครับ อยู่ลานละ นี่กองเขาเฮา จักเบิ้งว่าสิได้จักสอบครับ เดี๋ยวมาเบิ้งกันว่าสิได้จักสอบปีนี้ จักหน่อยกันสีผ้ากันยาวแต่ว่า บุคลากรน้อยจักหน่อยครับปีนี้ ลุงท่องเพิ่นกะมีงานประจำนะครับ จริงๆไงเครื่องตัวนี้มันต้องใส่ทั้งคนเคลียร์เฟื่องทั้งมันใส่หลายคนก็นี่นะครับต้องเพิ่มจักสองสามคนพอดี แต่ก็เดี๋ยวค่อยเฮ็ดไป ตั้งห่านเรียบร้อย บรรยากาศวันนี้ก็ ครึมๆแต่ว่าเขาจะเฮ็ดช่วง นี่ครับ สามสี่โมงแรกแล้วนะครับ เพราะว่าพากันซ่อมเครื่องพากันเตรียมคงเตรียมของ อ่าเดี๋ยวเขายาว มื้อนี้ช่วงแรงๆเบิ่งจีได้จักสอบแล้วก็มื้ออื่นยังยาวกันเบิดมือครับ ตอนนี้หาพ่อเฒ่ากันเรายังเตรียมของกันยังบ่แล้วนะครับ โอ้นั่งเถียง นี่น้ำ น้ำมันเตรียมไว้ครับเนี่ย ใส่น้ำหลายนะครับ เตรียมน้ำในการระบายความร้อนเพราะว่ามันเป็นเครื่อง มันเป็นคูโบต้านะครับมันเป็นเครื่องจีนมันไม่มี หม้อน้ำ มีหม้อน้ำอยู่จนไม่มีพัดลมนะครับระบายความร้อน มันก็เลยต้องใส่ระบบน้ำผ่านตลอด โอ้ผู้ซอย ผู้ซอยสิมา ปั้นเข่าสีเข่าวะนี่ เอาที่คือนอนอยู่สะ ขาใหญ่นอนหลับ มันค่ายโลมันค่ายเวลาปั้นนะอีหลาต้องออกไกลๆแล้วมันค่ายเด้อ มาครับทุกอย่างพร้อมบาดเนี่ย นี่เขาเอาเอามาเรียงไว้ทา พร้อมแล้วนะครับ ทุกอย่างพร้อมคนพร้อม พร้อมไหมคะ มา นะครับพี่น้องครับบรรยากาศสีเข่าปีนี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ อยู่ที่บ้าน พ่อเฒ่าบ้านแม่เฒ่า บ้านโพนเจริญเมืองปากกระดิ่งแขวงบริคำไซสปป.ลาวครับกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วไปยาวครับพี่น้องครับ โอ้นอนตื่นมานี่ ทีอะไรนอนตื่นบ่เอาที ทีเอ้ย มันคันลูก นั่งลงนั่งลงพันลงเลยนี่นี่เด้ออันนี้ตัวบ้งเนี่ยนี่ อันนี้ตัวบ้งนี่ ฮะ เอา ตัวบ้ง พักกันเล่นอยู่นี่เด้อ มันคันอย่าไปใกล้เด้อลูกเด้อ เด้อมันคันเด้อ เอาที่นอนตื่นละ ตะเวนตกดินแล้วครับ หอดเครื่องละ
ในตอนในหกสิบ
เมื่อนี้เขา เพิ่งมายาวประมาณสองชั่วโมงนะครับสองสามชั่วโมงสองชั่วโมงเลยแหละครับ
ทำสามชั่วโมงห้าโมงก็ได้จริง
ห้าโมงแล้วจะ
<laughs> ชั่วโมงไปนะพ่อพอสองชั่วโมงชนะ ชั่วโมงหนึ่งนี่แหละครับสีบางชั่วโมงหนึ่งล่องเครื่อง มืออื่นยังสิเอาจริงครับมื่อนี้วอร์มเครื่องครับ แหมผลงานเขา หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดสอบนะครับสอบนั้นบ่เต็มกะจะมาใส่สอบนี่ ให้เจ็ดสอบ อ่ากองเขาเขาขึ้นหน่อยลงจังหน่อยหรอบ้านี่ ตะมานเขาบ่เนาะพี่นี่ มื่อนี้คำละมาพักซะกันครับ สอเมยสอเมยครับอาบน้ำอาบในตะเว้นมันหนาวครับหนาวแล้วนะครับตอนนี้
งานงานย่อเน แม่ป้าหัวรักอ่ะ
เฟื่องกะ นี่แหละครับสำคัญคือมัน ได้ ได้สะเฟื่องนะครับเมื่อจะเมื่อยเนี่ย บัดนี้ซุ่มนี้ก็ต้องแม่ก็ต้องมาฟัดนะครับเนี่ย ฟัดออกแล้วครับเนี่ย
หลายกันต้นเลย
อยากเติบอยู่ครับกว่าจะได้กินเขาเนี่ย ตั้งแต่ดำ จนฮอด สีหรือว่าปั้นเนี่ยนะครับ
บอกแค่มันได้แป้งจับอยู่สิไข่อยู่
เออมันได้มันได้จอด ซ่อมอันนี้รุด นี่ครับ สายยางสายน้ำเนี่ยมันห้อนเวลามันห้อนนะครับมันสิรุดนี่
มันบ่คือพัดลมเลย
มันห้อนน้ำเนี่ยเป็นน้ำต้มนะครับนี่เดือดเลยนะครับเนี่ยห้อนพอห้อนปุ๊บมันก็รุด รุดกะเที่ยวได้
ไอ้เมื่ออุ้ยฮ้อนนั้น
ซ่อมเที่ยวได้แปลงตัวนี้เนี่ย
อ่ะไม่เท่า
บ่ได้ต่อเนื่องบ่ได้กะ เสียเวลาจักหน่อย
ตัวเลยที่
แต่ว่ากะเอาเฮ็ดไปกะไข่ก็ฟาดนะครับพอเฮ็ดไปกะเดี๋ยวสิแล้วเอง ฮะมื้ออื่น
แล้วแม่มาอาบ
มื้อท่านยังยาวกันต่อครับ มื้ออื่นยัง เอากล่องเห็นเบิด มื้อนี้เดี๋ยวพักซะก่อนไปหาอาบน้ำน่าจะเว้นกันมันหนาวครับ อ่าผมใส่กลับไว้แล้วมื้อแรงยังสิพาไปยามเบิ่งว่า อ่ากลับใส่บ่หลายหลังนะครับกับ
อันนี้เท่า
กับบ่วง บ่บ่มีลวดเฮ็ดนะครับก็เลยใส่บ่กี่หลังแล้วไปยามเบิ่งว่าสิได้หนูบ่มื้อแรง อ่าตอนนี้เช้าแมนครับ ไปขึ้นบ้านขึ้นบ้านขึ้นบ้านมืดตึ๊บแล้ว เที่ยวเมื่อยวะโอ้เที่ยวก็ได้ย้อนเคลียร์เฟือง ขยายทำความเคารพ
บัง
เอื้อ ไปขึ้นเตียงละหนาวหนาวหนาว
จับมือกัน
ไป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  คนน่ะใส่หมวกความโอ้มันหนาวว่ะ ไออาบน้ำตะเวนอาบน้ำตะเวน อันนี้มืดละ แสงมืดแล้วคนน่ะโซลาร์เซลล์ทำงานแล้วครับ พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ครับ
โอ้ย
เขาได้หันนะเอาไว้อาบได้
แม่เดี๋ยวล่ะจะอาบน้ำน้องอาบต่อ
ที่ค่ะ บอกเขาได้บอกเขาได้ เอลฟาเซโตไปถูกไหม
อ่า ขาใหญ่ทำอะไรนี่ โอ้เมิดจังหน่อยนะครับ ไว้เข้ามันบ่แจง
บอกกบอัน
เมนูแรกนี่ครับ
มาสาว
ปิ้งมันหมู
สาวสาว
คนละตอนก็ปิ้งสิ้นแห้ง โอ้ นี่ยังนี่
เหลือสองเมตร
<laughs> ขยายหน้าหน้าอีกแล้วบ่
มาอัน
ขยายหน้าหน้าอีกแล้วบ่นี่ หน้าหน้าสีขาว
โอ้ เข้าแล้วมันซี่
ยามันจะทับขาทับขา บ่เฮ็ดนะลูกบ่เฮ็ดเพิ่นให้
ตัดติ้นมาลาสิ
บ่เฮ็ดเด้อ
หน้าสามสิบ สามสิบคูณสามสิบ
โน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 มันจะทับขาโอ้โอ้เสียงดัง ปิ้งสิ้นแห่งครับนี่ไม่ปิ้งพาสาม
ที่ต้องมือตบปากว่าสักละ
โอ้ฮอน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 ออกมาออกมาออกมา
ไหมอันนี้
ไปเรื่องกันนะ
ลงซี่
มือจังหน่อยพุ่น
อืมสีลมเลยไฟ
เขา กระดังอยู่พูน บรรยากาศนอนหน้ากันสิแบบนี้แหละครับ นี่ยังกินกันกิน
ยำไม่ลงยำไม่ลง
ส่วนลายจะเป็นเมนูป่านะครับ ที่ขาใหญ่เห็นหยัง ใหญ่เห็นหยัง
เฮ้ยป่าลีอ่ะ
มันลีเลยบ่
เมื่อนี้ก็
เออมันมี
ยาวประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับสีเขาก็ได้
มีเห็นเต้าก็
หกสอบ
เบิ้ง
นะครับ
มีได้ปรากฏ
ในหกสอบเมื่ออื่นเรายัง
สำหรับป่าเนี่ย
คอยปั่นไปนะครับเพราะว่ามันบ่คือเครื่องสีใหญ่
หมู
สีได้เทื่อละน้อยครับมันเฮ็ดยากอยู่
ก็หมดเนี่ย
กะการนี่น่ะ
เพื่อจะได้เขาแต่ละสอบแต่ละขั้นตอนนี่ยากนะครับการเฮ็ดนา
ยื่นเบิ้ง ลี
อันนี้
ครับ
อ่าปอนกันอยู่เตา
ก็เนาะ
เห็นโอนเยียบว่าสัตว์นาลี
ไหลไปไกลไฟแล้วโอ้เออฟิงไฟพร้อมบ่อากาศหนาวพร้อม
เด้ มันไปอยู่เกิดจาก ข้าวขึ้นกลับไปอยู่อัน
ครับอาจจะเป็นโนนี่
หวัง
พ่อค่ายก็ยังว่าพ่อค่าย
แม่มันจะเอามาท่ายังไง
อาจจะเป็นโนนี่
เออพ่อค่ายอยู่พ่อทลาบน้ำครับ
นี่
อาจจะเป็นโนนี่
ก็จะเห็นอันนี้บ่
มันวางมันมีมีว่าสัตว์
เจ้าว่า
โอเคโอเคเอาปิ้งปิ้งปิ้ง
ป่าซิวเห็นที่ห้าตัว คู่สี่คู่เลยเหลือสิบสองโมงหมดละ
ที่แห่ง
คือหัวโคมตะกี้ละ
ที่ที่ที่แห่งแห่ง มันว่าแม่เท้าเบิ้งปิ้นนะออกแล้วบ่
ซื้อกลับแม่อยู่หลาล่ะ นี่บ่
แม่เอาเด็บไปซื้อบุหรี่เขาบอกยังได้สุบเอง
ใส่ดงละ เออ ได้ก็
นี่บ่หันแม่นยามก่อนทุกคน
ซื้อกะซื้อปูมมาสั้นเดียวนึง
เดี๋ยวผมหันแม่นยามไม่นี่
ได้นี่ละ
เออ
ไปลองเบิ้ง
มันสิข้าว
ปูขาว
ออมกบกเดียวนึง
อืมเลยจังไอ้เมื่อกี้นี่จังปัญหาก็บอกละเออ
สามสิบล้าน เออ
ยามนี่ เริ่มได้แล้วก็
ได้ขวดละ
หนูได้กับในล่ะ
อืม
ใส่ใน
โอ้งามดิ ตั้งนี้
เรื่องอันหน้าเนี่ยมือเลยจังประเสริมก็อันองค์
ขึ้นเลย
มันจะมีประเสริม
ก็บอกว่า
อืมได้ได้ปีกายนี่
เออควร
อ๋อ
ได้ฮอด หก ตัวเจ็ดตัวบ่ บ่บกก็ได้
ใส่แปะกก ใส่ก็บ่ได้
อืมซื้ออ้อมตังนอก
ใส่อ้อมเนาะ ซื้ออ้อมทางนอกเออ
มีเท้าอุ้มไหมมีเท้าอุ้มไหม อุ้ยดีเลย
น้ำไปไกล
ควรควร
ก็ไปซื้อก็ตัว
ควร
อุ่นต้มปลา
อืม
บรรยากาศอยู่ครัวเฮามื้อนี้มืดๆจังหน่อยครับไฟเฮา บ่หุ่งปานใด
ตัวหมู หุงพันเบิดไว้ตัว
เอ
เยียดตัวนี้มาแค่นี้
้ ขาใหญ่ก็ขี้อู้คือเก่า ไปกินข้าวกินข้าวแล้วก็นอนครับอยู่หน้าก็มันก็สิบ่มีกิจกรรมหยังมากมายนะครับ ก็สิเป็นการชาร์จแบตการพักผ่อนเฮ็ดเวียกเมื่อยเมื่อยแล้วก็ อาบน้ำโอ้มันสิตกแล้วลูก ไปกินข้าวแล้วก็นอนตะเวน
มาเจ็บอ่ะอุ้ย
ขี่ดีๆแม่เออซูเปอร์แมนนั่นล่ะสิเจ็บว่าซูเปอร์แมนมันขี่อูด้วยพุ่นน่ะ อย่าเอามือลงอย่าเอามือลงเอามือขึ้น โคตรอ่ะซูเปอร์แมน ซูเปอร์แมนขี้ดื้อ พอไปเบิ่งกับข้าวเดี๋ยว โอเคปะ ได้พอคมด้วย ตัวรูปนี่ พอไปเบิ่งกับข้าวเดียวมีสามสี่หลังหนึ่งน้อยๆเดียวถ่ายอย่างนี้ โอเคปะ ไปเบิ่งกันไปเอาหนูมาปิ้ง มีหนู พอไปเอาหนูมาปิ้งกันเด้อ
เอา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 ชื่อหา
เอาห้าเอา
ครับ โอเคเดี๋ยวพ่อไปเอาหนูกันพ่อเฒ่าตำแจ้วถ่าละพุ่น พ่อไปเอาหนูกันเด้อไป ไปยามกับ ยามบ่วงจังหน่อยครับหัวแรงหาหนูมันออกมาละ เปิดจักหน่อยนะครับผมใส่ไว้ ใส่ไว้สามสี่หลัง
เอาไปใส่
นี่ไปใกล้ๆนี่ไปใกล้ๆนี่ พอไปเบิ่งหนูบักลาทาเด้อ เด้อ ครับครับครับ ครับครับโอเคโอเคบักลานั่งทา ไปนั่งกับเทาทาไป ครับมันจะตกมันจะตกย้ำเข้าไป
ไม่เอ้ย พี่เอ้ย
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่ไป
มามา
เออเข้าไปเถียงเข้าไปเถียงเข้าไปเถียงหาแม่เท่าโอเค ไปครับ ใส่ปลายหลังนะครับเพราะว่ามันนั่น มันเห็นหนูอยู่คันแท่หน้าไฟหนูอยู่คันแท่หน้าครับ เสร็จละหอมเลยเนาะบ้านนี้ หาซอยกันครับ ซอยไป โอ้ หอมนี่ หนูมันลงมาหากินเข่าแล้วนะครับ อยู่น้ำคันแท่หน้าละ แต่ว่ามันบ่อึดเนื้อกินครับช่วงนี้ เดี๋ยวไปซองมันก่อน หามันออกตัวหัวแรง หามันถึกบ่วง บ่วงกะบ่มีลวดเฮ็ดนะครับ หาลวดเก่าได้ เฮ็ดได้สามหลัง เดี๋ยวเบิ่งซะก่อน หามันถึกบ่วง หมดละ จังจักเดือนสองเดือนซะก่อนครับให้เขาน้ำหน้าเบิดซะก่อนจังมามานอนหน้าอีก มากองเขายิ่งแล้วบัดนี้ มากองเขายิ่งเนี่ยใส่บ่วงใส่กับเนี่ย ไปเบิ่งน้ำกันครับสิได้หนูบ่ โอ้ยมีแต่หมดเนาะไป บ่มีครับ บ่วงเขาก็บ่ถือก มันลงมาให้เดียวนี่แหละครับมาขวัด นี่ควายมันควายมันขวัด อืมนโมลันกลับกะ พอออกหัวแรงก็ออกดึกๆแหละหนู ตะเกาครับ ไข่มันอยู่นี่ครับ ไข่มันอยู่สนอ นี่ไข่มัน นี่ครับ มันกำลังมันกำลังมาอยู่รอๆไอ้ไก่นี่ไอ้ลงมากินเขาให้หน้าครับ มันลงมาดูแล้วมันเที่ยวมันเที่ยวเป็นทางนะครับเดี๋ยวนี้ นี่บ่วงเขากะ มันมีแนวมาสู้ครับ กลับก็บ่มีแนวมาสู้อยู่ ใส่ลัดหน้าลัดหลังไว้จังซี่ละ เป็นอย่างไรบ่วงตัวนี้ มันมีแนวต่ำอยู่ครับ บ่ถือบ่ถือ บ่ถือครับ มันยังบ่อึดแนวกิน กลับกัน มันยังบ่อึดแนวกินครับตอนนี้ มันเข่าล้นอยู่น้ำให้หน้ามันยังหลายอยู่ ทั้งกระปูทั้งหอยนะครับนี่มันหากินโอ้เขียด น่ากินน่ากินครับน่ากิน อืม กบเขียดไปปนไปเจียว โอ้มีเขียดอยู่ตัวนี้ หาไตเขียดหน่อยนี่แล้วครับ ปิ้งก็แซ่บอยู่ด้วยครับนี่หลายๆตัวนี่ปิ้งตำเจียว ไปขึ้นเถียงครับ ใส่ไปใกล้ๆนะครับนี่ สามสี่หลัง ตุ๊กตุ๊ เอ๊ะ
เอ้ย
แล้วตัวยังนี่
นึกว่าหนูน้อย
เฮ้อ ตัวยัง ตัวยังนี่ โอ้โหตัวอีหยัง ฮะ ตัวยังลูกตัวอบปะ ตัวอบปะ เนี่ยตัวอบปะ
พ่ออยากจับอ่ะ
ตัวเขียดน้อย
ให้เขาอยากจับ
เขาก็จับมันเข้ามันเข้าจับตรงไหนลูกมันเข้า
ให้เขาอยากจับ
เออมันเข้ามันเข้าเอาไว้ปิ้งกินนี่
เออเขาอยากเอาไปนอน
ไปขึ้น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 ไปแล้ว
ไป ถ้าได้หนูปะ
หนูบ่ยังบ่ออกมันยังตะเว้นอยู่ไปเข้าไป
ถ้าหนูนอนดู
โอ้ยใส่นอนเออหนูนอนอยู่นี่บ่ เออโอเคโอเคโอเคไป ไปไปไปพาเข้ามาพอดีเลย
ถ้าเขาอยากได้จูบ
แล้วตัวโอมันเข้ามันเข้ามันเข้า
ถ้าเขาอยากได้จูบ
มาหาปลาเข่าแล้วครับเมนูแรกนี้ของเรา นี่ละ ตำหน่อไม้สม แกงปลาต้มปลาเขาต้มซีนแห้ง
ถ้า เขาจับจูบ
ครับ โอ้โอ้โอ้เขียดเอาไว้เอาไว้พ่อจะไปหาหมูมันมาใส่ ปิ้ง
นี่บ่ที่เพิ่นเอิ้นว่าสายแนน อยู่คนละแดนยังได้มาเป็นแฟนกัน พี่เป็นหนุ่มไทย ข้ามฟากจากเมืองบึงกาฬหอบใจสงสารขึ้นทางปากสันธานี ออกจากปากสันมุ่งปากกระดิ่ง นางฟ้ามีจริง บนรถสองแถวโส พี จึงเกิดตำนานหักสองแผ่นดินทัน ที ผ่านมาหลายปี